D-Max Cab ยอดฮิตนะคะน้องเฟิร์นจัดมาให้แล้วในส่วนของวัยรุ่นนะคะ แต่งซิ่งแต่งองค์ทรงล้อมาให้นะคะ Max TE 37 ค่ะ กับ ISUZU D-MAX นะคะ 1.9S เป็นตัว DA นะคะ ปี 2023 ค่างวดแค่ 8,000 บาทนะคะ ค่าตัวของน้องเพียงแค่ 489,000 บาทนะคะ ได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูเลยนะคะ ในส่วนของโฉมหน้าของเขานะคะ จัดได้โฉมหน้าพลิกโลกให้นะคะ สภาพสวยๆค่ะ โลโก้โครเมียมให้แบบนี้เลยค่ะ ไม่มีสนิมเลยนะคะพี่ขานะคะ ช่องลมระบายอากาศต่างๆนะคะ สภาพสวยไม่แตกไม่ร้าวเลยพี่ขานะ ถัดมาดูในส่วนของดวงไฟค่ะ ดวงไฟนี่เป็นของฮาโลเจนเลยนะคะ สภาพใสๆพี่ขาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ เดิมๆจากโรงงานมาให้แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะสามารถติดตั้งนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกได้นะคะ ไฟทับทิมต่างๆ มีมาให้แล้วนะคะ สภาพใสไม่มีคราบเหลืองค่ะ ถัดมาดูที่ล้อค่ะบ้างค่ะ ในส่วนของยางค่ะ เสไทยเปลี่ยนให้ใหม่ทุกคันนะพี่นะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นยางปี 2025 เลยนะคะพี่ขานี่ยางดอกยางหนาๆเน้นๆนะคะ เป็นยางของเดิมแน่นอนนะคะ ของใหม่อ่ะ ถัดมาด้านข้างค่ะ กระจกค่ะ สีเดียวกับตัวรถให้แบบนี้เลยนะคะ ออกแบบดีไซน์มานะคะ จะมีในส่วนของนี้ค่ะ แตกต่างนะคะ ในส่วนกับตัวเดิมนะคะ มีความหล่อเท่มากขึ้นนะคะ และในส่วนของคิ้วค่ะนี่ All New D-Max นะคะ ของเดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ ในส่วนกระจกนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมโรงงานนะคะ ความคุ้มค่าเลยของคันนี้นะคะ ได้กระจกเดิมโรงงานมาให้นะคะ ทั้ง 4 บานรอบคันเลยนะคะนะเบ้ามือจับค่ะ เป็นสีดำไฟเบอร์ให้แบบนี้เลยค่ะนะ ติดสติกเกอร์ให้นะคะ ไฟทับทิมค่ะ ไม่แตกไม่ร้าวนะคะอ่ะ มาดูแผงประตูกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะด้านในส่วนของแผงประตูนี่ เป็นสีดำเป็นแบบไฟเบอร์ให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าเนาะกระจกปรับออโต้นะคะ เป็นสีดำสวยๆเลยนะคะ สภาพเงางามนะคะ แววสวยนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีขยับขับเคลื่อนเลยนะคะ สวยเดิมจุดเม็ดอาร์ตแต้มสีนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะพี่ขาอ่ะ ให้ดูตรงนี้กันหน่อยนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ กลมสวยมากๆนะคะ นี่ เรียงสวยกลมทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีหายไปไหนแน่นอนนะคะ ของเรารับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์แท้ 100% ทุกคันนะคะ พี่ขาบอกเลยว่าอยากได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพนะคะ ติดต่อน้องเฟิร์นได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เปิดแคปได้นะคะ 90 องศาเลยนะคะพี่ขานะมาดูในส่วนของสภาพหัวน็อตกันได้เลยค่ะพี่ตากล้องขานะคะ หัวน็อตค่ะ ไม่มีขยับเลยนี่จุด mark แต้มสีนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยแผงประตูสีดำนะคะ เป็นแบบไฟเบอร์ใส่ belt ต่างๆ ใช้งานได้จริงนะคะ โอเคนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะพี่ขา นะคะยางคู่หลังนะคะ ก็เป็นยางใหม่เหมือนกันนะพี่นะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4ล้อเลยนะคะ Max TE 37นะคะ สภาพใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ มาพร้อมกับนี่ตัวสีรถเป็นสีขาวนะคะ รับประกันสีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีการตัดต่อสมสร้างสีมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ของน้องเฟิร์นนะคะก่อนออกรถนะคะ มีการขัดสีนะคะ ขัดเคลือบแก้วให้ใหม่ทุกคันนะคะ รับประกันเลยว่าของเราสวยจริงดีจริง และมีคุณภาพจริงนะคะ ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนค่ะนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวเลยนะคะ สภาพใสนะพี่นะไม่มีคราบเหลืองนะจ๊ะนี่สติกเกอร์นะคะติดมาให้นะคะเพิ่มความหล่อด้วยเหล็กค้ำหลบป้ายให้ด้วยนะคะนี่ เหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนียมนะคะน้องเฟิร์นมีมาให้ครบแล้วนะคะสายซิ่งนะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะล้ออะไหล่ด้านล่างนะคะเสรีไทยใส่มาให้ด้วยเรียบร้อยเลยค่ะพี่ขานะสำหรับรุ่นนี้นะคะอย่างที่เฟิร์นบอกว่าเป็นตัว DA ใช่ไหมพี่เขาจะมีกล้องตรงนี้มาให้ด้วยนะคะมีกล้องมองหลังให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็เบ้ามือจับเป็นสีดำให้แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันนิดนึงค่ะอ่ะ สำหรับบานประตูพี่ขาให้ดูสภาพกันเลยนะคะหัวน็อตต่างๆนะคะนี่ไม่มีขยับเลยนะคะโครงสร้างเดิมมาให้นี่หัวน็อตนะคะไม่มีขยับนะคะตัวโช้คตรงนี้เดิมโรงงานมาให้นะคะพี่ขานี่บานท้ายนะคะแข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะไม่มีตำหนินะใช้งานได้จริง 100% นะพี่นะอ่ะ แพนมาดูแม็กไลเนอร์กันหน่อยค่ะพี่ขา สำหรับแม็กไลเนอร์นะคะก็มาในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะก่อนออกไปเดี๋ยวน้องเฟิร์นล้างขัดถูทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะเป็นของเดิมของแท้จาก D-Max เลยนะพี่นะเจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยมากพี่ขาเลขไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นพี่เหมือนซื้อมาจอดอะ เจ้าของเดิมเหมือนซื้อมาจอดตั้งไว้อะพี่บอกเลยว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะพี่ขาสำหรับฝั่งนี้บ้างพี่สภาพใหม่กริบเลยแทบจะไม่มีรอยละเอียดในส่วนของก้อนหินเลยนะคะมีน้อยมากนะคะอาจจะเก็บแบบว่ารอยกิ่งไม้กระเด็นใส่นิดหน่อยเนาะอาจจะเก็บเล็กๆน้อยๆแต่ว่าชนมาชนหนักมาทั้งแผงไม่มีแน่นอนนะคะอ่ะมาดูฝั่งนี้บ้างค่ะคิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วทุกบานเลยนะนี่ของแท้ของเดิมจากศูนย์นะคะเบ้ามือจับนะคะไม่มีรอยเลยนะคะพี่สภาพใหม่อ่ะเปิดดูภายในกันบ้างค่ะพี่ขาแผงประตูฝั่งคนขับค่ะกระจกปรับออโต้เหมือนกันนะคะเม็ดอาร์คต่างๆสวยกลมครบนะคะเป็นไฟเบอร์ตรงนี้จะเป็นผ้านะคะไม่ขาดหลุดลุ่ยใส่แก้วน้ำได้ลำโพงใช้งานได้จริง 100% ค่ะเปิดแคปได้ 90 องศาเช่นกันนะคะสำหรับฝั่งนี้เนาะอ่ะ เริ่มมาดูในส่วนของหัวน็อตแคปกันเลยค่ะน้องขานะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะแผงของแคปนะคะก็ใส่แก้วน้ำ ใช้งานได้จริง 100% นะคะใหม่มากๆนะคะจะเป็นโทนสีดำนะคะดูแลรักษาง่ายเงางามนะคะสีไม่ซีดไม่เซียวเลยพี่ขาแคปก็จะเป็นเบาะหนังสีดำมาให้นะคะมีพนักพิงหลังให้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของแผ่นรองนะคะถาดรองก็สภาพใหม่นะคะ บอกเลยว่าสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงมาทั้งคันเลยสำหรับคันนี้นะเบาะคู่หน้าจะได้เบาะผ้ามาให้นะคะสภาพสวยไม่ยับไม่ขาดนะคะเดินเส้นด้ายด้วยสีขาวมีความสปอร์ตนะคะนั่งสบายห่อหุ้มสรีระได้ดีนะคะพี่ขาสภาพใหม่มากเพดานค่ะสะอาดใสไร้รอยเจิมค่ะไฟทุกดวงค่ะใช้งานได้จริงนะคะไม่เกิดการเสียหายไม่แตกไม่ร้าวนะคะถัดมาตรงนี้ค่ะจะเห็นว่าจะมีในส่วนของตัวม่านบังแดดนะคะใส่ถุงมาอยู่เลยพี่ขานะคะบอกเลยว่าใหม่กริบเลยคอนโซลกลางจะเป็นในโทนสีดำเบรกมือ manual นะคะใส่แก้วน้ำได้2ใบเกียร์ manual 6 speed นะคะฐานเกียร์สภาพใหม่มากพี่ขาน้องเฟิร์นให้เลย 99% นะคะถัดมาดูคอนโซลหน้าค่ะได้สีดำมาให้นะคะเป็นแบบไฟเบอร์นะคะเงางามดูดีมากๆนะคะและที่สำคัญคันนี้ได้หน้าจอ touch screen มาด้วยพี่ขานะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะและพวงมาลัยพี่ขาไม่ธรรมดาค่ะ พวงมาลัยจัดเต็มมาให้ รับสายวางสายได้นะคะ เป็นแบบ multifunction เนาะบอกเลยว่าควบคุมเครื่องเสียงได้เลยนะคะ นี่หน้าจอนะคะ ก็ระบบสัมผัสนะคะ ใช้งานได้จริงได้ดีนะคะ แล้วเลขไมล์ค่ะพี่ตากล้องขานะคะ ซูมให้ดูเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้ใช้งานเพียงแค่ 45,000 โลเท่านั้นค่ะพี่ขารับประกันไมล์แท้นะคะ ไม่มีกรอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ หากไม่ตรงตามคำเคลมค่ะ เอามาขายคืนได้เลยพี่ขาน้องเฟิร์นรับซื้อคืนเต็มจำนวนทุกคันนะอ่ะจะเปิดเม็ดอาร์คฝั่งนี้ให้ดูกันหน่อยค่ะพี่ เม็ดอาร์คคือกลมสวยมากนี่ ให้ดูความใหม่กันเลยพี่นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่มือเดียวป้ายแดงด้วยสำหรับคันนี้นะน้องเฟิร์นมีเล่มพร้อมโอนนะพี่นะใครจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถที่จะมาจัดได้เลยนะคะของเรานะคะ ซื้อง่ายขายคล่องนะรถทุกคันผ่านการตรวจเช็คให้นะคะ จากมาตรฐานชั้นนำนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นหลักฐานนะคะ ในการตรวจแล้วเบื้องต้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตรวจสภาพรถนะคะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ ก็จะให้ลูกค้านะคะ ตรวจเช็คนะคะ ในส่วนของใบ QC เนาะลูกค้าสามารถที่จะมาดูได้นะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ของเสรีไทยรถสวยนะคะ เรามีการจ้างช่างนอกนะคะ จากบริษัทชั้นนำตัวกลางค่ะ มาตรฐานสากลนะคะ 270 จุดนะคะ ตรวจเช็คโครงสร้างนะคะ ลูกค้าจ๋าเชื่อถือได้มั่นใจได้ว่าของเราสวยจริงดีจริง และมีคุณภาพจริงนะคะ ใครอยากได้รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ มาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะพี่ขาอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะพี่ขาคันนี้มีอะไรมาให้บ้างนะคะ อ่ะนี่ ฝากระโปรงนะคะ เปิดได้ง่ายมากนะคะสำหรับรุ่นใหม่นี้นะไม่หนักเลยนะคะ ผู้หญิงอย่างเราเราก็สามารถเปิดเองได้นะคะ ไม่ต้องง้อคุณผู้ชายนั่นเองนะคะอ่ะให้ดูในส่วนของความใหม่กันเลยพี่สำหรับคันหน้านะคะ สภาพสวยมาก ไม่บิดไม่เบี้ยวเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ สวยมากไม่เกะไม่แงะนะคะนี่ถัดมาดูแผ่นเพจเลยพี่ จุด mark แต้มสียังอยู่นะ แผ่นเพจไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับขับเคลื่อนเม็ดอาร์คต่างๆ สวยครบนะคะหม้อเบ็ดค่ะ เช็คให้อย่างดีเลยนะคะพี่ขาอ่ะจุด mark แต้มสีนะคะ สวยเดิมโรงงานให้นะคะ ตัวครอบเครื่องนะคะ เป็นแบบ ISUZU DDI นะคะ ของแท้ของเดิมจากศูนย์นะ ของแท้รับประกันเลยนะพี่นะอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ จุด mark แต้มสีอยู่เดิมทุกจุดเลยนะคะพี่ขา ไม่มีรอยเปื้อนน้ำมันเครื่องเลยนะคะ ผ่านการล้างขัดให้นะคะ ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตค่ะพี่ ไม่มีรอยขำไม่มีรอยขันถอดเลยนะคะ ใหม่มากๆ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ สวยกริบเลย ในส่วนของฝากระโปรงอะพี่ขานี่ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานนะคะ รับประกันเลยว่าสวยจริงดีจริงนะคะ รับประกันความใหม่เลยพี่ขานะคะ ถ้าฝากระโปรงเดิมนะน้องเฟิร์นจิกเล็บลงไปนะคะก็จะมีแบบว่าบุ๋มลงไป อันนี้ก็คือของเดิมของแท้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่รถคันนั้นนะคะชนมาโดนมานะคะ กดลงไปแบบนี้ถ้าเป็นของปลอมนะเขาจะไม่มีบุ๋มแล้วนะคะ รับประกันเลยว่าคันนี้เป็นของแท้ของเดิมแน่นอนนะคะ เชื่อถือได้มั่นใจได้พี่ขาหากตรวจเจอไม่ตรงตามความเคลมพี่ขาเอามาขายคืนน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนทุกคันแน่นอนนะคะ เอาละค่ะพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจคันนี้แล้วนะคะ รีบติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ กับ ISUZU D-MAX นะคะ 1.9S คันนี้นะคะ เป็นตัว DA นะคะ ปี 2023 แล้วเลขไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นพี่ขาคันนี้นะคะ ขายเพียงแค่ 189,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าค่างวดถูกมากๆนะคะ ยังได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพไปด้วยนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะสำหรับเดือนนี้น้องเฟิร์นมีโปรโมชั่นนะคะ ต้อนรับวันแม่ให้ด้วยนะคะ จองมาแค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ น้องเฟิร์นจะมีส่วนลดนะคะ ในส่วนของบริษัทนะคะ สูงสุด 50,000 บาทเลยพี่ขานะคะ ขับฟรียาวๆอีก 90 วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2 บาทกว่าเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับบัตร SRT นะคะ Family Card ให้นะคะ ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะพี่ขานะคะ ท่านใดสนใจแล้วนะคะ สามารถนะคะ ยกหูสายด่วนหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ 095 030 4ตอง5นะคะ หรือว่า add ไลน์นะคะ สุราษฎร์ตอง9มาก็ได้นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองนะคะ ไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันค่ะ